เพลงที่ผมเขียนเอาไว้ชื่อเพลงอะไรทราบไหมฮะชื่อเพลงว่าแด่อัศวินในดวงใจ ผมจะเล่าให้ฟังสดๆเนื้อหามันเป็นยังไงนะครับ ผมได้ประพันธ์ขึ้นมาจากความรู้สึก จากมาสมองของผมเลยทีเดียว ขึ้นต้นนะครับผมจะเอ่อ ไม่ต้องไม่ต้องพากย์เนื้อให้ฟังก่อนร้องให้ฟังเลยนะครับ คนชื่อทักษิณ ประวัติโบยบิน มาจากถิ่นเหนือ เป็นผู้มีใจเอื้อเฟื้อ เพื่อแผ่เพื่อปวงประชา สวรรค์ประทานหน้าที่การงานอุปสรรคนานา พระเจ้าช่วยให้มีค่า ประชาให้กำลังใจ จนชีวิตรุ่งเรืองมุ่งสู่การเมืองแทนคุณแผ่นดิน สุดปลื้มคนชื่อทักษิณ ทำให้แผ่นดินระบือลือไกล ต่างชาติสถานชื่นชมทั่วหน้า ไม่ว่าที่ไหน ทำดีห้าปีโดนไล่ ทั้งที่หัวใจเชิดชูแผ่นดิน เขาผิดอะไรยายสังคมไทยถึงได้กล่าวโทษ เพียงสร้างคุณประโยชน์ เพื่อปลดชาติหมดหนี้สิน ประชาเลือกมา เขาจึงอาสารับใช้แผ่นดิน ไม่มีคนชื่อทักษิณ นี่ของแผ่นดินใครจะช่วยใช้ ช่างน่าสงสารถูกพวกจอมมารล้างผลาญแผ่นดิน กล่าวโทษให้ร้ายทักษิณ อยากจะบินหนีไปให้ ไกล แต่ห่วงประชากว่าจะได้มาถึงประชาธิปไตย ทักษิณคืออัศวินผู้ยิ่งใหญ่ อยู่ในดวงใจ คนไทยทั้ง เมือง สู้ครับสู้